ภัยที่มองไม่เห็นตอนเหตุเกิดที่อ่าวไทย อะไรที่อาจจะเกิดกับชีวิตที่กำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามชะตาฟ้าลิขิต หรือเกิดจากภัยในหลายรูปแบบเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงหรือป้องกันได้ไปทั้งหมด แต่ในบางบริบทของสิ่งที่เรามองเห็นหรือรู้ล่วงหน้าอย่างเรื่องภัยธรรมชาติย่อมหลีกเลี่ยงหรือเตรียมตั้งรับหนักเป็นเบาได้เมื่อรับรู้จากเครื่องไม้เครื่องมืออันทันสมัยในยุคความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ย่อมมองเห็นสิ่งที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ข้างหน้าได้ไม่ยาก สิ่งที่เกิดขึ้นรุนแรงในเรือหลวงสุโขทัยที่ต้องเผชิญกับคลื่นลมมรสุมในทะเลจนอับปางลงพร้อมด้วยกำลังพลจำนวนมากมายและสามารถช่วยชีวิตรอดมาได้ส่วนหนึ่งที่ยังติดตามช่วยเหลืออีกกว่า สามสิบ ชีวิต คนไทยทั่วประเทศรวมใจกันส่งความห่วงใยขอให้ทุกท่านปลอดภัย นี่คือภัยพิบัติทางธรรมชาติในทะเลที่เราต้องสูญเสียกำลังพลในเรือรบสุโขทัยไป เพราะเรือรบไม่ใช่เรือประมงหรือเรือขนส่งสินค้าในอ่าวไทยที่สามารถฝ่ามรสุมคลื่นลมแรงในช่วงใกล้เคียงกันรอดมาได้อย่างไร บรรดาผู้รู้นอกกรอบนักรบทางทะเลด่าหน้าออกมาแสดงความรู้สึกในความรับผิดชอบของกองทัพเรือและผู้ควบคุมพลาดได้ถึงขนาดนั้นหรือสัญญาณจากเครื่องไม้เครื่องมือในทิศทางเดินเรือทันสมัยขนาดนั้นย่อมตัดสินใจได้จะเอาชีวิตตัวเองและลูกเรือไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทำไมจากนี้ไปคงจะได้ตรวจสอบหาทางล้อมคอกกันต่อไปเอาเป็นว่านี่คือภัยที่เรามองไม่เห็นไปทุกด้านก็ต้องรอให้เกิดเสียก่อนแล้วค่อยมานั่งเสียใจกันทีหลังต้องเตือนกันล่วงหน้าไว้กับอีกไม่กี่วันข้างหน้าทุกคนตั้งใจเดินทางกลับบ้านในวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกคนก็รู้ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่มีใครคาดคิดมาก่อนมันมีผลกระทบกับเราที่ไม่ใช่ผู้ประมาทแต่เกิดจากเพื่อนร่วมเดินทางด้วยหลังจากเกิดความเสียหายไปแล้วนั่นแหละทุกคนก็ได้แต่นั่งก้มหน้าเกิดความสูญเสียจากความประมาทที่ต่างฝ่ายต่างโยนบาปใส่กันต้องบอกกล่าวกันไว้แต่เนิ่นๆโชคชะตาฟ้าลิขิตชีวิตเราคือส่วนหนึ่งที่ต้องพลัดพรากจากกันตามกรรมและผู้ฝ่าฝืนระเบียบของสังคมที่พวกเราไปท้าทายกันกับความเป็นความตายด้วยลมหนาวกำลังสร้างความสุขใกล้ปีใหม่ให้เราได้สัมผัสกันบ้างแล้วการเมืองก็เป็นส่วนหนึ่งของทุกคนที่ต้องใส่ใจสนใจกันบ้างคงอีกไม่นานเกินรอเราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงการเมืองหน้าใหม่เกิดขึ้นตามความหวังว่าอนาคตของคนที่ยืนอยู่บนเส้นความยากจนจะหลุดพ้นความจำเจกับชีวิตไปได้ก็อย่าไปเลือกพวกนักการเมืองประเภทเหยียบหัวประชาชนเข้ามาเพื่อตั้งฐานธนกิจการเมืองเพื่อขยายฐานอำนาจเหมือนเช่นที่เห็นจำเจกันมาได้ไหมครับชัยอารีสืบจากข่าวรายงาน